ถ้าใครชอบเล่นเครื่องเล่นสุดระทึกต่างๆ เครื่องเล่นหวาดเสียว
เช่น เช่นอะไรอะ
อย่างบ้านเราที่เห็นเห็นก็จะมี
อ๋อ ที่มันเป็นหมุน ๆ อะไรพวก
โอ้ไอ้ลักษณะ
เรือ
หมุนเหวี่ยงนะพี่คุณแม่หมุนเหวี่ยงหมุนเหวี่ยงต่างๆมันจะมีชื่อมีลักษณะแบบทำออกมารูปร่างต่างๆกัน
เออ ๆ ๆ ๆๆหมุนเวียน เออ ๆ ใช่ เออ
รถไฟเหาะเอ่ยอะไรล่ะ
เออ ๆๆ
อะไรล่ะ
อะไรพวกนั้นแหละ
อะไรต่างๆนานาเยอะแยะมากมาย
ไอ้ที่เสียว ๆเนี่ยแหละอืม
แต่ที่แคนาดามันเกิดเหตุระทึกค่ะ หลายคนอาจจะไม่สนุกแหละถ้าไปเจอเหตุการณ์แบบนี้นะคะ
เออ
เพราะว่าภายในสวนสนุกเมืองวอนรัฐ
อืม
ออนแทรีโอทางตอนกลางของแคนาดา
Ontario อืมอืม
เมื่อวันที่ สิบสาม กันยายนที่ผ่านมามันมีภาพเป็นคลิปเลยนะคุณแม่ ผ่านทางแอปพลิเคชัน
เออ
TikTok เห็นถึงการทำงานที่มันผิดปกติของเครื่องเล่นสุดฮิตของเขาค่ะ
อืม
ที่มีชื่อว่า Lumberjack
Lumberjack อืม
Lumberjack เนี่ยมันเป็นรูปร่างก็คือทรงขวานเลยค่ะ ถ้าใครดูไลฟ์สดอยู่ตอนนี้
เออเหมือนขวานแล้วมันก็จะ
อ้าเหมือนแขวน
เหวี่ยงใช่ไหม?
มันจะเป็นก้านแล้วก็จะเหวี่ยงนะคะ ออกแบบมาให้มันสามารถที่จะหมุนแล้วก็ควงไปได้แบบ
เออ
สามร้อยหกสิบ องศา
ๆโอ้โฮ
ควงรอบเลย
อืม
จู่ๆควงกันอยู่เนี่ยกำลังมันๆเลยนะจู่ๆหยุดซะอย่างนั้น
อืม
ถ้าหยุดข้างล่างอ่ะไม่เท่าไหร่ อันนี้หยุดแบบว่าค้างอยู่ข้างบน
อยู่ข้างบนค้างข้างบน
แล้วคนที่นั่งก็หัวห้อยลงมาคุณ
ไอ้ที่หัวห้อยเราทำไงเนี่ย?
นั่นน่ะสิ ห้อยอยู่แบบนี้นะคะความสูงจากระดับพื้น
เออ
ยี่สิบสอง เมตรนะ
อืม
หนูไม่รู้ว่าคำนวณเป็นตึกกี่ชั้นดี ประมาณ สี่ห้าชั้นได้ไหม
อืม
แต่ว่าค้างอยู่แบบนี้นานสามสิบ
เฮ้ยถ้า
นาที
สามสิบ นาทีเลยเหรอ?
สามสิบ นาทีคุณแม่
ตายแล้ว
โอ้โห พอคนเห็นคลิปอ่านข่าวตื่นเต้นตกใจ
เออ
คนที่ถ่ายนี่ก็มือสั่นนะ คนที่อยู่ข้างล่างก็กรี๊ดกราดกันใหญ่เลย
โอ๊ย
คือสุดท้ายเนี่ยเจ้าหน้าที่ทีมซ่อมบำรุงต้องรีบเข้ามานะคะ แก้ไขสถานการณ์จนสามารถนำคนที่อยู่บนเครื่องเล่นที่ห้อยหัวอยู่เนี่ยลงมาข้างล่างได้
อืม อืม แต่ไม่เป็นอะไรใช่ไหม?
ปลอดภัยทุกคน
โอ๊ย แต่ห้อยหัว สามสิบ นาทีนี่มันก็เยอะเลยนะ
โชคดีที่ไม่มีเรื่องเศร้าเกิดขึ้นแต่สื่อท้องถิ่นของแคนาดาเขามีการรายงานเพิ่มเติมนะคะว่าสองในกลุ่มของผู้เล่นเนี่ยเขาเขาลงมาแล้วเขาบอกว่าโอ๊ยเขามีอาการเจ็บหน้าอกอะเขาพูดแบบนี้ทุกคนก็แบบเฮ้ยห่วงอะรีบไปให้ทีมแพทย์ฉุกเฉินเข้ามาตรวจสอบ
โอ๊ย ใช่ไหม เออ
ตรวจสอบอย่างละเอียดนะคะ โชคดีที่ไม่จำเป็นต้องไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลเพราะว่าเป็นอาการแบบเล็กๆน้อยๆนั่งพักแบบอาจจะตื่นเต้นตกใจด้วยแล้วก็แบบห้อยอยู่เนี่ยนะอาจจะแบบบางคนอาจจะพยายามไม่ให้หัวห้อยอ่ะอาจจะพยายามทำให้หัวมันแบบ
อืม อืม เออพยายาม เอาคอตั้งขึ้นมาหน่อยเออๆ
ไม่ให้พิงที่สุดนะคะอาจจะแบบเกร็งมากเกินไปนะคะ
ๆ อืม
สุดท้ายก็เนี่ยแหละค่ะปลอดภัยทุกคนทางเจ้าหน้าที่ก็กำลังสืบสวนหาสาเหตุของการที่มันค้างอยู่เนี่ยนะคะว่ามันเกิดจากอะไรนะคะตอนนี้เจ้าหน้าที่ทำงานกันอยู่
อืม